ก้าวทันการศึกษากล้าพัฒนาเพื่ออนาคต
สวัสดีค่ะ รายการก้าวทันการศึกษาโดยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พบกับดิฉันค่ะสุกัญญาจันทรสมโภชน์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็เป็นข้อคิดเห็นดีๆเกี่ยวกับการนำเสนอนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนในวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองรวมถึงวิชาภาษาไทยด้วยนะคะให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันนี้นะคะเพราะเราจะเห็นได้ว่าเด็กในยุคใหม่เนี่ยเขาจะมีวิธีการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนในสมัยก่อนนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ AI ก็มามีบทบาทด้วยนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนในทุกวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะเรามาพบกับวิทยากรนะคะที่มาให้ความคิดเห็นนะคะแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงทางการศึกษาแล้วก็ด้านงานวิชาการรวมถึงท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานด้านประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องของวิชาภาษาไทยด้วยค่ะ นายหัชปธัญนนท อังวราปิยทัศน์ ซึ่งท่านผู้นี้ค่ะเป็นนักวิชาการอิสระนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้นะคะโดยเฉพาะวิชาประวัติศาสตร์แล้วก็ในเรื่องของวิชาภาษาไทยนะคะรวมทั้งเป็นผู้ที่ให้การบริการทางวิชาการเป็นผู้เขียนหนังสือส่งเสริมการเรียนรู้สรุป CONCEPT GAT เชื่อมโยงไว้ด้วยนะคะซึ่งจัดพิมพ์โดยศูนย์หนังสือจุฬารวมทั้งเป็นทีมวิทยากรของมสวด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้อบรมครูภาษาไทยให้กับหน่วยงานต่างๆเป็นวิทยากรอบรมการบรรจุข้าราชการครูแล้วก็การสอบกพ.ทั่วประเทศในส่วนต่างๆพบกับอาจารย์เลยค่ะตอนนี้อาจารย์มานั่งอยู่ในรายการแล้วนะคะเราเรียกว่าอาจารย์เอกแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เอกคะ
สวัสดีครับอาจารย์สุกัญญาและก็ขอสวัสดีผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ
ค่ะทราบว่าอาจารย์เอกเนี่ยมาร่วมรายการอีกหนึ่งรายการนะคะกับสถานีเราด้วยนะคะเป็นรายการวิชาภาษาไทยในระดับประถมศึกษานะคะ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่เห็นคุณค่าของวิทยากรตัวเล็กๆเล็กมากเลยช่วงนี้
ค่ะ ค่ะสอนสนุกมากนะคะยังไงติดตามฟังกันดูนะคะค่ะอาจารย์เอกคะ
<laughs> ครับ
อาจารย์เอกพูดถึง ข้อคิดเห็นหน่อยดีกว่าค่ะเนื่องจากว่านโยบายของกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้นะคะนำวิชาประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วก็หน้าที่พลเมืองเข้ามาในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะคือให้ความสำคัญกับวิชาเหล่านี้มากขึ้น
ครับ อ่า
สำหรับอาจารย์เอกมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
อันนี้คือผมได้ติดตามมานะฮะถือว่าเป็นนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีนะครับผมฟังวันที่ท่านแถลงเรื่องประวัติศาสตร์นะฮะท่านให้ความสำคัญมากเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สำคัญนะฮะห่ลายคนอาจจะมองว่าอ้าว
ค่ะ อืม ใช อืม
ประวัติศาสตร์คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วแล้วมันสำคัญอย่างไรนะฮะ
อืม อืม
เราเรียนรู้จากอดีตเพื่อทำปัจจุบันที่ดีที่สุด
ค่ะ อืม
และทำให้อนาคตดีกว่าเดิม
อืม
อันนี้คือวิชาประวัติศาสตร์เราไม่ได้เรียนเพื่อที่ว่าพศนั้นเกิดเรื่องนี้พศนี้เกิดเรื่องนั้นอันนั้นอ่ะเป็นเหมือนกิมมิกเนาะเรียนแบบเท่ๆเรียนเอาความรู้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามแต่จริงๆแล้ว หัวใจสำคัญของการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์จริงๆนั่นคือการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
เกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นและถ้าเหตุการณ์คล้ายลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกเราจะแก้ไขได้อย่างไรนะฮะ
อืม
คำว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่คำเปรียบเทียบฮะว่า
ค่ะ
เหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นคล้ายๆกัน
อืม
แต่บุคคลไม่ใช่บุคคลเดิม
อืม
เวลาไม่ใช่เวลาเดิม
อืม
สถานที่ไม่ใช่สถานที่เดิมนะฮะทุกอย่างมันมีเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
อาจจะมีบางอย่างเหมือนอาจจะมีบางอย่างคล้ายแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่มีอยู่จริงนะฮะเป็นแค่คำเปรียบเทียบเฉยๆ
อืม
นะฮะอ่ะ วันนี้ ถ้าเราจะศึกษาวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย เราไปเปิดตำราเรียนดูเราก็จะค้นพบตั้งแต่โอ้โหก่อนจะมาเป็นอาณาจักรสุโขทัยนะฮะก่อนจะมาเป็น
ค่ะ อืม
ดินแดนสุวรรณภูมินะจนมาถึงยุคก่อสร้างอาณาจักรสุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์
อืม
บางคนแซวด้วยนะ
ค่ะ
ว่ากระทรวงศึกษาธิการของเราเนี่ย ทำหนังสือประวัติศาสตร์ฉบับรักชาติ
อืม
เอาเขาถามว่าแล้วเรารักชาติผิดตรงไหน
อาใช่
ถูกไหมฮะคือการที่เรารักชาติรักแผ่นดินเกิดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ผิด
อืม
ไม่ผิดนะความรักไม่ผิดแต่ความหลงหรือความคลั่งผิด
ค่ะ อืม
ทำไมถึงบอกว่าหลงหรือคลั่งผิดการที่เรารักความเป็นไทยเชิดชูความเป็นไทยแต่ไปเหยียด วัฒนธรรมอื่นอันเนี้ยผิด
อืม
ถูกไหมฮะเราต้องมองในมุมนี้ว่าณวันนี้เราอยู่ในโลกยุคที่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
globalization เนาะนะฮะยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยโลกทั้งใบมันเชื่อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่หลากหลายของแต่ละชนชาติ
อืม
พอเรามองภาพกว้างเนี่ยณวันนี้เราไม่ได้เป็นแค่พลเมืองไทย
อืม
เราเป็นพลเมืองโลก
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านเรารอบบ้านหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่อยู่ไกลออกไปเนี่ย ในประวัติศาสตร์อ่ะมันอาจจะเคยเป็นคู่ขัดแย้งเรานะ
อืม
แต่ถามว่าวันนี้เราจะยังคงความเกลียดชังไว้อยู่ไหม ถ้าเราเป็นครูอ่ะเราจะสอนให้เด็กเกลียดฝรั่งเศสไหม
อืม ไม่
อ่ะถูกไหมเพราะวันนี้ฝรั่งเศสต้องถือว่าเป็น มิตรกับเราเหมือนกันอ่ะถูกไหมฮะอ่ะและอย่างหนึ่งสมมตินะถ้าเรามองแต่เรื่องอดีตความแค้นเนี่ยเราปลูกฝังในเรื่องของความคลั่งนะไม่ใช่ความรักนะรักกับภูมิใจมันคนละเรื่องกับคลั่ง
ใช่ ค่ะ อืม อืม
ถามว่าวันเนี้ย คนบางคนอาจจะเกลียดเราก็ได้ อ่ะถูกไหมฮะ
ใช่
อ่ะและหลายๆอย่างเนี่ยคนสอนประวัติศาสตร์เนี่ยผมก็ไม่ทราบไปเอาข้อมูลมาจากไหน
อืม
สอนผิดก็มีแล้วไปก่อให้เกิดความเครียดแค้นชิงชังยกตัวอย่างเช่น
อืม ค่ะ
อาจารย์สุขยาเคยได้ยินไหมครับว่าเคยมีคนพูดนะว่าเวลาไปเที่ยวชเวดากองที่ประเทศเมียนมานะเขาบอกเนี่ยคือทองไทย
อืม ค่ะ
ที่เอาไปหุ้มชเวดากอง เคยได้ยินคนสอนแบบนี้ไหม
อืม ไม่เคยนะ
หรอแต่อาจารย์เอกเคยได้ยินนะ
อืม เออ
เขาบอกนี่คือทองไทยโอ้โหอยากจะบอกว่าถ้าเราศึกษาดีๆเขาสร้างชเวดากองเสร็จก่อนที่เราจะกรุงศรีอยุธยาล่มอีกนะ
อืม
สมัยก่อนกษัตริย์พม่าเขาจะมีประเพณีในการถวายทองคำเท่าหน้าตัว เป็นพุทธบูชาเพื่อบูชาแด่มหาเจดีย์ชเวดากอง
ค่ะ อืม
แบบเนี้ย
ค่ะ
คำถามคือสมัยก่อนการรบกันอ่ะมันคือการต้องการประชากรสิ่งที่มีค่าที่สุดคือคนนะ
อืม
สังเกตไหมว่าหลังจากที่เราอ่านหนังสือบริษัทรบกันเสร็จเนี่ยเขาจะขวาดต้อนผู้คน
อืม อืม
กลับเมือง เหมือนเราเหมือนกัน คำถามคือไทยเราทุกวันเนี้ย มีไทยแท้กี่เปอร์เซ็นต์เอาแบบเลือดไทยแท้ๆจริงๆแบบโอ้โห original เลยนะ
<chuckles> ในประเทศไทยเรามีไทยแท้
จะมีไหม
น้อยลงนะ น้อยลงกว่าสมัยก่อนเยอะนะเพราะว่า
หาไม่ได้อะ
เออเพราะว่า
เอาหาไม่ได้จริงๆ
ใช่มีต่างมันเชื้อชาติหลายเชื้อชาติอะ
ถูกทุกวันนี้
มารวม
เรามีบรรพบุรุษเป็นจีน
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
บางคนมีบรรพบุรุษเป็น คนเหนือคนเหนือสมัยก่อนก็ไม่ถือว่าเป็นคนไทยถูกไหมเพราะเมื่อก่อนเป็นอาณาจักรล้านนา
พับ อา
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คนจีนคนเหนือคนอีสานคนอีสานคือคนลาว
อืม
ถูกไหมฮะขวาดต้อนมาอาจารย์สุญญาทราบไหมว่าสมัยก่อนที่เราทำสงคราม
ใช่
เราขวาดต้อนคนทางเหนือมาอยู่แถวสระบุรีก็มี
อืม
เราขวาดต้อนคนลาวมาอยู่แถวปทุมวันก็มี
อืม
นะฮะแล้วคนจีนอพยพอีกตั้งเท่าไหร่คนมอญอีกล่ะ
เออมอญใช่
ถูกไหม เราสรุปว่าตอนนี้
ปะปนกันเยอะนะ
มันปนกันหมดแล้ว
อาใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไทยที่แท้จริงๆเนี่ยหาไม่เจอแล้ว
อืมๆ
เพราะฉะนั้นความเป็นไทยที่อยู่ในณเวลาเนี้ย
ค่ะ
มันคือความรู้สึก ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวในฐานะคนไทยที่เป็นแผ่นดินไทย
อืม
แต่ถ้าถามเจาะเลือดมาเนี่ย
อืม
สมมติเอาอาจารย์เอกไปเจาะเลือดผสมเนี่ยอาจจะมีเลือดมอญ
เลือดผสม อืม
ถูกไหมอาจจะมีเลือดลาว
อืม อืม
มีเลือดจีนด้วย
อืม
สรุปเจาะมาเนี่ยมีเลือดไทยอยู่น้อยหนึ่ง
<chuckles>
เห็นไหมแต่นั่นไม่เกี่ยวเพราะว่าตอนนี้เรารวมกันเป็นแผ่นดินไทยแล้วเราเป็นคนไทยเหมือนกัน
อาเราอยู่ในประเทศไทย
ถูกไหมฮะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยความขัดแย้งมันจะมีไปเพื่ออะไร
อาใช่
ความเกลียดชังที่มีต่อพลโลก จะมีไปเพื่ออะไร
ใช่
ถูกไหมฮะเราควรจะอยู่กันอย่างสันติเพราะโลกนี้ต้องการสันติภาพ
อืม
คือถ้าเราเกิดปลูกฝังความเกลียดชังไว้ในหัวใจ
อืม
อ่ะถูกไหมฮะ มันไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราสอนประวัติศาสตร์กูเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วเราบอกให้ลูกศิษย์เราเกลียดพม่าเนี่ยผิดแล้วนะ
ใช่ ถูก อืม
ณเวลานั้นน่ะสภาพบ้านเมืองหรือสังคมมันเป็นเช่นนั้น
อืม
เราถามว่าเราเนี่ย โดนพม่าตีนะ
อืม
ถามกลับแล้วเราไปตีเพื่อนบ้านไหม อันนี้พูดแบบเป็นธรรมนะ
อืม
เราไปตีเพื่อนบ้านไหม ตีสิ
ตีเราก็ตีเหมือนกัน
เราก็ตีเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าพม่าเผากรุงศรี
อืม
คำถามแล้วเราไปเผาชาวบ้านบ้างไหมก็มี
มีมันก็มี
<laughs> เรา เอาถูกไหม
ใช่
ว่าถ้าเกิดเราบอกเราเกลียดพม่าแล้วประเทศที่โดนเราเผาเขาบอกให้เราเกลียดเรา
เออ
แล้วจะอยู่กันยังไงเนี่ย
ใช
เกลียด่กันไปเกลียดกันมาถูกไหมอันนี้ว่าอดีตมันจบไปแล้วเราเรียนรู้ว่าณวันนั้นเราขัดแย้งกันเพราะเราต้องการทรัพยากรคือคน
อืม อืม อืม
นะฮะ รวมทั้งของมีค่าอื่นๆเป็นของแถม
อา
แต่ณวันนี้เราไม่ต้องแย่งชิงทรัพยากรกันแล้วอะ
อืม
เราอยู่ในโลกที่เราค้าขายกันได้อะ
ค่ะ
เราเป็นพันธมิตรกันเราเป็นไมตรีกันไม่ดีกว่าหรอถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
เราหาว่าทำร่วมกันไม่ดีกว่าหรอ
อืม
บางครั้งเนี่ยอาจารย์เอกไม่เข้าใจว่าทะเลาะกันทำไมแย่งความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมที่เราก็ยืมมาเช่นเดียวกัน
อืม <chuckles>
เข้าใจว่าเราก็ยืมมาเช่นเดียวกันไหม
เข้าใจ
เหมือนเช่น รามเกียรติ์
อา
ไทยแท้ไหม
ไม่
ไม่เราก็ยืมอินเดียมาอีกทีนึงนะ
ใช
แล้วก็มาใส่กลิ่นอายแบบไทยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเพื่อนบ้านเราก็มีรามเกียรติ์
่ ใช่
มันไม่มีใครเป็นเจ้ามันควรเป็นเจ้าของร่วมกันอ่ะแล้วทางที่ดีอ่ะคือ
อืม
เราควรจะมาพัฒนาร่วมกันดีกว่าไหม
ใช่ค่ะอืม
โอเคเราอาจจะมองว่าอันเนี้ยชุดเนี้ยของเราเราประดิษฐ์ประดอยขึ้นถูกไหมเพื่อนบ้านเองก็ควรจะยอมรับว่ายืมเราไปแต่เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเราควรอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะ
อืม อา อา อืม
ถูกไหมไม่งั้นถ้าเราตั้งตนว่าเราดีที่สุดเราประเสริฐที่สุดเรา
อืม
เป็นประเทศที่มีอารยธรรมที่สุดเราต้องเกลียดคนทั้งโลกอะ
อืม อืม
เราต้องเกลียดอังกฤษ เพราะอังกฤษก็เคยเอาเปรียบเรา
ใช่ อืม
เราต้องเกลียดฝรั่งเศสเพราะฝรั่งเศสเคยแบบโอ้โหเอาเงินจากเราไปเยอะมากเอาเรือรบมาปิดปากอ่าว
อืม
ถูกไหมฮะเราต้องเกลียดลาวนะฮะเราเกลียดทุกคน
อืม อืมอืมๆ
ในโลกอย่างเงี้ยแล้วเราจะรักใครอ่ะถูกไหมฮะ
อืม อืมใช่
แล้วเราต้องเกลียดญี่ปุ่นไหมเราต้องเกลียดจีนไหม
อืม
ถูกไหมณวันนี้การสอนประวัติศาสตร์ที่ดีนะ
อืม
คือการสอนให้เกิด ความเข้าใจที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไรและก้าวต่อไป
อืม อืม
เพราะเราตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการค้าขายนะ
อาใช่
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสินค้าที่ค้าขายได้คือวัฒนธรรม
อืม
หลายๆชาติที่เขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ย เขามาเพื่อดูวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของเรา
อืม
วัฒนธรรมของเราเนี่ย ถามว่ามีสิ่งใดที่เป็นวัฒนธรรมไทยแท้ไหม เอาจริงๆ ไม่มีหรอก มันมีแต่วัฒนธรรมไทยที่หยิบยืมมาแล้วประยุกต์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนเป็นของเรา
อืม
เป็นของเรา อ่ะภาษาไทยเนี่ย มีคำไทยแท้กี่คำเราก็นับไม่ถูกหรอก
ถ้าถามว่ากี่คำนี่ถามตอบยาก <chuckles> ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่คำที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเราสังเกตว่าคำบางคำเรายืมมา
ใช่ อา ใช่ค่ะ
จากไหนยืมมาจากบาลีสันสกฤต
อืม
ผ่านทางศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธ
อืม
อย่างอาจารย์ชื่อสุกัญญา เห็นไหมชื่อในภาษาบาลี
อืม
อยากให้เป็นภาษาไทยไหม ต้องชื่อว่าหญิงงาม
อืม
ท่านหญิงงามอย่างเงี้ย
<chuckles>
จะเรียกสุกัญญาไม่ได้นะ
คำแปลอาใช่
ถูกไหมแต่คือเรามองว่าภาษาบาลีสันสกฤตมันเป็นศัพท์สูงอะ ศัพท์มันสวยอะมันแลดูหรูอะไฮโซอะ
อืม อืม ดูดีชื่อส่วนใหญ่ชื่อคนเราจะใช้บาลีสันสกฤตเกือบหมดเลย
มันดูไฮโซอะระหว่างชื่ออะไรชื่อแก้วชื่อคำอย่างเงี้ย
อา <chuckles>
ใช่ไหมชื่อแก้วชื่อคำเอาใหม่เปลี่ยนเป็นรัตนาวดีเพราะกว่าไหม
ใช่ เออ
กนกการ
เออ
เห็นไหม
อา
ไฮโซกว่านะ
ใช่ ไฮโซ
แก้วนี่ก็คืออะไรแก้วก็คือรัตนชา
<chuckles> อา
ติรัตนาวดี
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพชรรัตน์อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นคือกลุ่มแก้วแก้วก็คืออัญมณีนั่นแหละ
อืม เออ
นะอย่างคำเนี่ยภาษาถิ่น
อืม
แปลว่าทอง
อา
ทองคำจะเป็นคำซ้อน
อืม
อย่างหอคำรู้จักหอคำไหม ดูละครไหม
หอคำค่ะรู้จักรู้จัก
ข้าจะไปหอคำ
อืม
ข้าจะไปหอคำ
อืม อา
หอคำก็คือหอทอง
อืม
ถูกไหมถ้าชื่อคำเนี่ยยายคำ เห็นไหม
<chuckles>
เราจะรู้สึกว่า อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่เรารู้สึกว่าเราชื่อกนกการ
เชย เออ อืม
พอก่อนไหม
อาใช่
เห็นไหม
คือถ้าเป็นชื่อไทยแท้อะมันจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเชยจังเลยอะ
อ่ะมันเป็นแค่ความรู้สึก
อะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมคือความรู้สึกว่าเป็นอย่างงั้น
แค่ความรู้สึก
อืม
แต่จริงๆเราไม่ใช่เพราะความหมายเดียวกันอะ
เออใช่
ระหว่างชื่ออะไรน้องฟ้า
อืม
กับที่คำพร
อุ๊ย เราก็ชอบที่คำพร
ที่คำพรอะไรดูไฮโซนะ
มัน ดูสูง
ดูสูงเก๋ๆกรุบๆใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมคือภาษามันก็สะท้อนประวัติศาสตร์ได้นะ
<chuckles> เออ อาใช่
จริงๆคำถามยกตัวอย่างอันนี้เริ่มออกนอกประเด็นละวันเมื่อกี้เราพูดถึงประวัติศาสตร์
อืม อาค่ะ
การที่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยทำให้เราเข้าใจปัจจุบันได้ดี
อา
แล้วเราก็เข้าใจบริบทต่างๆอาจารย์สุริยาเคยตั้งคำถามไหมว่า
อืม
ทำไม เราชอบเรียกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ว่าแม่
อืม
แม่ แม่
อืม
แม่น้ำ มีพ่อน้ำไหม
ใช่ ไม่มีนะ
แม่ทัพ
แม่ทัพ
เป็นผู้ชายนะแต่เรียกอะไร
อาผู้ชาย พ่อ
แม่ทัพมีเรียกพ่อทัพไหมล่ะ
ไม่มีพ่อเคยได้ยินพ่อครัว <chuckles> พ่อค้าอย่างเงี้ยมี
ได้
อา
อันไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ถูกไหม
อาใช่
แม่ทัพนี่ใหญ่ไหมถามมาตำแหน่งใหญ่ไหมแม่ทัพใหญ่ไหม
ใหญ่ ใหญ่
ถูกป่ะ แม่น้ำใหญ่ไหม
ใหญ่
ถ้าเป็นลำธารเล็กๆไม่เรียกแม่น้ำนะ
อืม
ถูกไหมอย่างครูเนี่ยอาชีพที่ยิ่งใหญ่เรียกว่าอะไร
อืม
แม่พิมพ์
อาแม่พิมพ์ของชาติ
มีพ่อพิมพ์ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะอันนี้ใช้ผิดนะ
อืม
มันเราพูดเองพ่อพิมพ์แม่พิมพ์อย่างเงี้ยเพราะเราอาจจะคิดว่าผู้ชายต้องเป็นพ่อพิมพ์ใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีพ่อพิมพ์นะมีแต่แม่พิมพ์เพราะแม่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไงมันสะท้อนสภาพสังคมในยุคเก่าในยุคอดีตของไทยเราเลย
อืม อาใช่ อา อา อืม อืม
ก่อนที่เราจะรับอารยธรรมของ ฝั่งอินเดียมาเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมว่าสตรีเป็นใหญ่นะ ผู้หญิงเป็นใหญ่มาก่อนนะในดินแดนแถบเนี้ยผู้หญิงเป็นใหญ่มาก่อน
อืม อืม
ก่อนที่เราจะรับวัฒนธรรมฮินดูวัฒนธรรมพุทธซึ่งมาจากอินเดียเนาะฮินดูพราหมณ์พราหมณ์ฮินดูแล้วก็พุทธเนี่ยซึ่งยกย่องชายเป็นใหญ่
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหม แล้วก็
ใช่
วัฒนธรรมจีนก็ยกย่องชายเป็นใหญ่เนาะแต่วัฒนธรรมเดิมของเราเนี่ยผู้หญิงเป็นใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
สตรีเป็นใหญ่นะ
อ๋อ ค่ะ
ลองดูอย่างผึ้งกับมดเนี่ยนางพญานี่ถือว่าใหญ่สุดนะ
อืม ใหญ่สุด
เคยมีคำแซวนะอันนี้คำแซวเขามีคนวิเคราะห์ศัพท์มีคนวิเคราะห์ศัพท์ซึ่งไม่ได้แปลว่าถูกต้อง
ค่ะ
100% เสมอไปแต่เป็นแค่ข้อคิดเห็น
อา อืม
เวลาแต่งงานอะ
อืม
ผู้ชายเรียกว่าอะไรเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว
ใช่ไหม
ผู้หญิงก็เจ้าสาว
เจ้าสาวอะ ทำไมต้องเป็นบ่าว ก็แต่งเข้ามาเป็นบ่าวไงใช้แรงงาน เอาจริงๆมันมีแนวโน้มว่าเป็นไปได้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเป็น
ค่ะ
ชุมชนเกษตรกรรมสังคมเกษตรกรรมการที่แต่งผู้ชายเข้าเนี่ย
เออ เออ
เพื่อเป็นแรงงานไง
อ๋อ
เป็นเจ้าบ่าวก็ต้องใช้แรงงานรับใช้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายทั้งหลายถ้าท่านดูแลภรรยาเป็นอย่างดีนี่ถือว่าทำถูกต้อง
อืมอืม <chuckles> อา
นะจะเจริญ <laughs> อันนี้แซวเล่นเฉยๆนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยเล่าให้ฟังเห็นไหมทุกอย่างมันเกี่ยวกันหมดเลย
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าภาษาไทยเป็นประวัติศาสตร์ไหมเป็น
อาใช่
ถ้าเราจะอธิบายความเป็นมาภาษาไทยเราต้องอธิบายไปตั้งแต่ยุคที่เรายืมคำบาลีสันสกฤตมาใช้เนาะ
อา
ยืมอักษรเข้ามาแล้วปรับปรุงเป็นลายสือไทย
อืมตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามเลย
ใช่เราไม่ได้คิดใหม่ 100% นะแต่เรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มีเอกลักษณ์ของเราพูดง่ายๆคือ
อืม อืม
ประเทศเราคนไทยเรามีความสามารถในการผสมผสานและประนีประนอมสูง
อืม
แม้กระทั่งว่าทำอาหารเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนเราไม่มีอาหารจานผัดนะผัดผัดทอดทอดเนี่ยเราไม่มีนะ
อืม
ลองดูสิเราใช้อะไรภาชนะหม้อดิน
อืมต้ม
จะ ต้มแกงถูกไหมพวกนี้มีแต่ทอดเนี่ยคิดดูว่าจะทอดใน
อืม อืม ค่ะ
หม้อดินเนาะ
ไม่ได้เออ
<laughs> ถูกไหม ผัดหม้อดินเงี้ยมีไหม
ไม่มี
เห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของศึกการศึกษาประวัติศาสตร์
ใช่ อาใช่ถ้าย่างอะมี อืม
คนไทยเรียกคนอีสานเรียกจี
จี่เออ
จีใช่ไหม แล้วก็อย่างบางอย่างเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมแบบผสมผสาน
อืม
เหมือนอย่างผัดไทยอ่ะ
อา
ผัดไทยบอกมันแปลว่าผัดของคนไทย ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวของคนไทย
อา
ซึ่งเกิดสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
ค่ะ
คำถามคือตอนนั้นน่ะจอมพลป.ก็เปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นไทยท่านก็ให้เหตุผลดีนะเพราะท่านบอกว่าสยามเนี่ยคือเป็นการรวมเชื้อชาติ หลากหลาย ถูกไหม
อืม
ละในดินแดนแถบเนี้ยลองไปดูสถิติของคนกรุงเทพเมื่อหลาย หลายสิบปีก่อนอะนานนานมากเขามีการเก็บสถิติ
อา
คนไทยมีใกล้เคียงกับคนจีนเลยอะ
อืม
อ๋อแล้วก็มีคนอื่นอีกนะเพียบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจอมพลป.เองท่านก็คงคิดว่าในอนาคตอาจจะมีคนเคลม
อืม
เพราะว่าคำว่าไทยเนี่ยมันเป็นเชื้อชาติด้วยนะ
อา
และอย่างหนึ่งท่านก็บอกคำว่าสยามเนี่ยมีที่มาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
คือตอนนี้คำว่าสยามคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันหลายคนมาก
อืม
บางคนบอกสยามมาจากภาษาสันสกฤต
อืม
สยามะที่แปลว่าผิวคล้ำผิวดำเพราะคนไทยจริงๆดำนะ
อืม
ไม่ขาวคนผิวคล้ำก็มี
อืม อืม
บางคนก็แปลแบบไฮโซเลยสยามดินแดนร่วมกับสวรรค์ชั้นยามาซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่3เป็นดินแดนที่มีความสุข
อืม จ้ะ
บางคนก็บอกมาจากเสียม แล้วก็มาจากสำเนียงภาษาจีนซัม แล้วก็อะไรนะเซียนหลออุ๊ยมันมีที่มาเยอะมากให้คำว่าสยามแต่ไทยคือไทย
อา อืม
มันคือเชื้อชาติไทย
อืม
ภาษาตระกูลไตลาว
อืม
ภาษาตระกูลไตเห็นไหมอันเนี้ยท่านก็เลยมีความคิดว่าเพราะฉะนั้นควรจะเรียกชื่อประเทศให้สอดคล้องกับเชื้อชาติ
อืม
ท่านต้องการจะสื่อว่าต่อไปนี้ใครมาอยู่ในแผ่นดินแดนนี้ก็คือไทย อย่ามาเคลมเพราะนี่คือดินแดนของคนไทยประเทศไทย
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็น
อืม
จากสยามเป็นไทย
อื
แล้วอาจารย์สุกัญญารู้ไหมอันนี้เป็นเรื่องตลก
ม ค่ะ
ไทยที่แปลว่าอิสระ นึกถึงคำที่เขาแซวเลยคนไทยแปลว่าอิสระ
<chuckles>
<laughs> ใช่เพราะเรารักอิสระไง
อาใช่
ถูกไหมไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดแล้วก็รักอิสระด้วย
อืม
ถูกไหม ทีนี้ ไทยแต่เดิมไม่มียอยักษ์นะ
อืม
ไม่มียอยักษ์ แล้วรู้ไหมทำไมมียอยักษ์
เออเพราะอะไรอะ
เพราะว่า เขามีการเสนอศัพท์สองคำ
อืม
คือไทยที่เติมยอกับไม่เติมยอ เขามีการเปรียบเทียบว่าไทยที่ไม่เติมยอเนี่ยเหมือนผู้หญิงที่สวยตามธรรมชาติ
อืม
ส่วนไทยที่เติมยอเนี่ยเหมือนผู้หญิงที่แต่งหน้า
อืม
สวยแบบแต่งหน้าเติมแต่งให้มันแบบแลดู สวยยิ่งขึ้น
อืม
แล้วเอาไปโหวตในสภา
อืม
จริงๆโหวตในสภาชนะ
อืม ก็เลยเป็นไทยเติมยอ
คำ ถูก
จนทุกวันนี้
ใช่อันนี้
ไทยแลนด์เออ
ตลกมากเลยคือที่ฉันที่มียอเพราะว่าชนะโหวตในสภา
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าศัพท์มันคล้ายๆศัพท์แขกแขกก็คือว่าอินเดียเนาะภาษาบาลีสันสกฤตที่มาเติมยอเข้าไปอะ
อา อ๋อเสียงเยอะ <chuckles>
ศัพท์มันแลดูหรูขึ้นไหม
เออดูหรูขึ้น
อันเนี้ยจริงๆนะเราไปสืบได้เลยว่าการที่ไทยมียอเนี่ยเพราะชนะโหวตในสภา
อืม ค่ะ อ๋อ
เห็นนะแต่ถ้าคำว่าเป็นไทยแก่ตัวไม่มียอนะ ตอนนี้เขาใช้คนละความหมาย
อ๋อ อืม
อะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าประเทศไทยคนไทยต้องมียออย่างผัดไทยมียอนะ
อืม เออผัดไทยมียอ
บางคนบอกอุ้ยผัดไทยมียอเหรอมียอ
บางร้านเราเห็นเขียนผัดไทยไม่มียอ
อ๋อนะผัดอิสระ
<chuckles>
อ่ะจริงๆถ้าผัดไทยแบบไม่ยอเนี่ยต้องเรียกว่าร้านผัดแบบอิสระ
อืม
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ผัดไปเรื่อยวันนี้อยากผัดหวานก็ผัดวันนี้อยากผัดเค็มก็ผัดผัดไปอิสระ
เออ
<laughs> ถูกไหมอันนี้แซวนะ
ค่ะ อา
พ่อค้าแม่ค้าผัดไทยอย่ามาถล่มรายการเรานะ <laughs> แซวเฉยๆถ้าผัดไทยแบบนี้คือผัดแบบอิสระ
<laughs> เออ
อยากทำอยากใส่อะไรก็ใส่
อ๋อ
<laughs> จริงๆเขาก็คือผัดไทยแต่ว่าเขาเขียนผิดกันนั่นเอง
เออ อ๋อ
แต่ถ้าความหมายแบบนั้นนะอย่างที่บอกกันถ้าผัดอิสระก็สนุกดีเนาะ
อ๋อ <chuckles>
ผัดตามใจแม่ค้า
เออฉันจะผัดยังไงก็ได้อาๆๆ
อะไร นะเป็นไปแต่ผัดไทยจริงๆต้องมียอ
อ๋อ
เพราะมันคือก๋วยเตี๋ยวผัดแบบของคนไทย
อืม
ภริยาของจอมพลป.ท่านเป็นผู้คิดสูตรขึ้น
อ๋อค่ะ
ซึ่งจะบอกว่า
อืม
จอมพลป.ท่านรณรงค์การรับประทานก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะแล้วจากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็พัฒนาขึ้นสู่ความเป็นผัดไทย
อื
นะประมาณนั้นก็คืออาหารตระกูลก๋วยเตี๋ยวอะ
ม ค่ะ
แต่คือถ้าแบบเป็นน้ำซุปอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นสไตล์จีนเนาะ
อืม
แต่แบบอยากให้แบบเป็นสไตล์ไทยนิดนึงแต่จริงไทยไหมอะอาหารจานผัดวัฒนธรรมผัดมันเป็นของจีนเนาะ
อืม เออๆใช่ๆ
<laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
ก็ตอนนี้ผัดไทยก็เป็นที่นิยมนะจำง่ายๆผัดไทยต้องมียอเพราะอะไรผัดไทยไอ้ย้อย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 
อืมใช่ อา <laughs>
ได้ใช่ไหมคือบริษัทมันมีเรื่องให้ศึกษา
เยอะ
ใช่คำถามคือหนึ่งสอนให้รักชาติแต่อย่าคลั่งชาติ
อืม
สอนให้เป็นพลเมืองไทยที่ก้าวไกลบนพลเมืองโลก
อืม
เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียว
ใช่
ถามอาจารย์สุขยาวันเนี้ย ถ้าให้เราปิดประเทศเอาไหม
ไม่เอาสิเออเราจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้
<laughs> อยู่รอดไหมถามเนี่ยเอาบอกพูดแบบขำๆก่อนคิดว่าเราอยู่รอดไหม
มันก็อาจจะอยู่รอดนะแต่ว่าความเจริญมันก็ จะยากอะ
นั่นไง นั่นแหละคือคำตอบ
ใช่ไหมอืม
อยู่รอดในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ใช่
แต่มันเพิ่งมียุคนี้นะ
อืม
สมัยก่อนในน้ำมีปลาจริงแต่ปลาเราก็อย่างที่เห็นนะเนื้อน้อยก้างเยอะปลาตะเพียนเงี้ย <laughs> ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเนื้ออร่อยนะแต่เนื้อนิดเดียวเองอะ
อืม อืม เออใช่ อา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรากินปลานิล
เออ <chuckles>
แต่เราไม่กินหมอคางดำนะไม่เอา
<laughs>
<laughs> นะเนี่ยถึงบอกว่าตอนนี้เราอุดมสมบูรณ์
เออ ค่ะ
ถ้าเราปิดประเทศเราอาจจะอยู่ได้
อืม
แต่เราจะเจริญไหมอะ ถูกไหม
อืม
เราก็ต้องพึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติ
อืม
ถูกไหมเราก็ต้องพึ่งพาเพื่อนบ้านซื้อของเราอะ
ค่ะ
เราผลิตมาเราก็อยากเพื่อนบ้านซื้ออะ
ใช่
เราก็อยากส่งของไปขายอะนะแลกเปลี่ยนไง
อืม อืม
เราถึงเจริญเราถึงมีเม็ดเงินมาลงทุนทำเมกะโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยคือการสอนวิชาประวัติศาสตร์
ค่ะ อืม
ให้เห็นคุณค่า
อืม
นะครั้งหนึ่งเราเคยเสียเอกราชเพราะเราแตกความสามัคคี
อืม
ทุกวันนี้เรายังไม่เรียนรู้เลย
อืม
เรายังไม่เรียนรู้นะ ทุกวันนี้เรามีความแตกความสามัคคีนะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
สิ่งหนึ่งที่เราพูดกันไม่ได้เลยทุกวันนี้พูดเมื่อไหร่ มีเสียมิตรภาพอะ
อืม
คือเรื่องการเมือง
ใช่ ห้ามพูดเรื่องการเมืองในวงสนทนาเด็ดขาด
ถูกต้องซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นนะ
อืม
เพราะว่าหลักการของประชาธิปไตยคือ
รับฟังความคิดเห็นนะ
เรา ใช่เราเห็นต่างได้แต่เราต้องไม่แตกแยกอะ
ใช่อืม
แต่ทุกวันนี้สถานการณ์จริงๆคืออะไรเรากล้ายอมรับกันเลยว่ามันพร้อมจะแตกแยกและแตกหักทุกครั้งที่เราคุยเรื่องการเมือง
จริง
เราไม่เรียนรู้เลยหรอว่าทุกวันนี้ประเทศเราอ่อนแอเพราะอะไร
อืม
เราอ่อนแอเพราะว่าเราแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
อาจจะเป็นอย่างหนึ่งว่าการไม่ยอมรับความคิดเห็น ของอีกฝั่งหนึ่งด้วยหรือเปล่า
คือ ถ้าเรามองว่าเราถูกเสมออะ
อืม
ก็แปลว่าคนอื่นผิดอะ
ใช่คือถ้าหากว่าเรารับฟังอะเราเปิดใจรับฟังอีกฝั่งหนึ่ง
ถูกมันมีอะไรสำคัญกว่ามิตรภาพหรอ
อืม
ถูกไหม
ใช่
ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องความสัมพันธ์ฉันเพื่อนความสัมพันธ์ในครอบครัวมันสำคัญมากนะแต่หลายๆครั้งมันแตกแยกเพราะการเมืองอะ
ใช่ อืมจริง
ซึ่งคำถามว่าเราเคยเรียนรู้จากอดีตแล้วอะว่าวันที่เราอ่อนแอ
อืม อืม
เพราะเราเห็นไม่ตรงกันเนี่ย
ใช่
มันทำให้ศัตรูเนี่ยหาช่องโหว่ที่จะเจาะเข้ามาได้ง่ายมาก
อืมใช่
แล้วทำไมเราไม่เรียนรู้ล่ะ
จริง
ประวัติศาสตร์ที่ต้องสอนให้เรียนรู้
อืม
เรียนรู้เพื่อทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่า
อืม อืม
แล้วถ้าเรามองว่าประเทศไทยเจริญกว่าประเทศเพื่อนบ้านรอบตัว แล้วเราไม่อยากเจริญกว่าประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วหรอ
อืม
เราอยู่กับคำว่าประเทศกำลังพัฒนามากี่ปีแล้วอาจารย์สุกัญญา
โอ้ยตั้งแต่เกิดนะ <laughs> ที่จำได้เนี่ย
ทุกวันนี้ ก็ยังกำลังพัฒนาอยู่อะ
ใช่ ใช่จริงอาจารย์เอก นับได้เลยตั้งแต่เรียน
เรียนมา
ตั้งแต่เรียนมา
เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ใช่
กำลังแล้วกำลังอยู่กำลังต่อกำลังอีก
กำลังพัฒนา ใช่แล้วเอาเราก็สังเกตนะสิงคโปร์ญี่ปุ่น ก็คือประเทศที่พัฒนาแล้ว
ทำไมเราไม่ตามเขาสักที
ใช่แล้วจะไปตามประเทศอะไรดีทั้งที่อย่างสิงคโปร์อาจารย์เขาก็จะพูดนะตอนที่เราเรียนนะบอกโอ้ยเป็นประเทศที่เล็กมากแต่เขาสามารถพัฒนาได้แบบยิ่งยวดมากเลย
เพราะอะไรอ่ะเขาพัฒนาคนไง
อืม เพราะอะไรใช่
ทรัพยากรธรรมชาติเขาน้อยกว่าเราเยอะประเทศเขาก็เล็กกว่าเราเยอะแต่เขาพัฒนาคนไงการศึกษาของเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ เออ อืม
ดีงามมาก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะเรียนทราบว่าฟังนโยบายท่านรัฐมนตรีท่านพูดถึงบริษัท
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณครูได้ ปรับมุมมองบริษัทใหม่
อา
เปลี่ยนจากการท่องจำว่าปีนั้นเกิดอันนี้ปีนี้เกิดอันนั้นเปลี่ยนมาตั้งคำถามว่ามันเกิดเพราะอะไร
อา อืม
ทำไมถึงเกิดเช่นนั้นแล้วถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไปมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไหม
อืม
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์นี้ดำเนินต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะหาทางออกกับสถานการณ์นี้อย่างไรแล้วสถานการณ์ที่ผ่านมามันคล้ายกับสถานการณ์ใดในปัจจุบันบ้าง
อืม อืม
คือมันมีให้อธิบายในแง่มุมเยอะโดยที่เราไม่ต้องท่องรายละเอียดขนาดนั้น
อืม
ถามว่าท่องได้ไหมท่องได้เพราะมันคือความรู้ความจำแต่การคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่ามันสำคัญที่สุด
ใช่ อืม ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะเรียนประวัติศาสตร์ได้ดี
อือฮึ
ก็ต้องกลับไปดูที่ Quick Policy ของกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
อาจารย์สุกัญญาลองไปอ่านดูนะ
ค่ะ
เขากำลังส่งเสริมเรื่อง สมรรถนะการอ่าน
อืม
แล้วก็ส่งเสริมเรื่องพิซซ่าซึ่งพิซซ่าก็จะมี3ขาเนาะก็มีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็การอ่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นณวันนี้
อืม อืม
สิ่งที่เราควรจะสตาร์ทจริงๆอ่ะ คือการอ่าน
อืม
ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยรักการอ่านเพราะอะไรการอ่านคือเครื่องมือแสวงหาความรู้
อืม
ต่อให้เราไม่อ่านหนังสือเราก็อ่านเว็บไซต์
อา
อ่ะเราอ่านในมือถือมันก็คืออ่าน
ใช
แต่ทำอย่างไรให้ผู้เรียนอ่านแบบมีวิจารณญาณ
่ อืม
ทุกวันนี้ในโลกไซเบอร์ข้อมูลเท็จเต็มไปหมด
ใช่เยอะ มาก
fake news เต็มไปหมด
อืม
ถูกไหมคำถามคือเราต้องฝึกให้เด็กมีความสามารถในการวิเคราะห์ที่แปลว่าแยกแยะ
อืม
สังเคราะห์ก็คือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่
อืม
ถูกไหมจัดรวมหมวดหมู่ใหม่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็ประเมินค่าคือการตัดสินว่ามันถูกไม่ถูกดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรใช่ไม่ใช่แบบเนี้ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักสูตรเขาเขียนไว้ดีมาก
อืม อืม
Active Learning ต้องสอนให้ผู้เรียนคิด
อืม
คิดวิเคราะห์
ค่ะ
คิดสังเคราะห์ สร้างสรรค์
อืม
คิดอย่างมีวิทยาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้น อ่าน ไม่ใช่แค่อ่านจับใจความ
อืม
แต่มันต้องไปถึงกระบวนการคิดอย่างที่บอกคือฟังเยอะอ่านเยอะท่านจะเป็นพหูสูตรพหูสูตรแปลว่าฟังมาก
อา
สมัยที่ไม่ฟังก็อ่านเอาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าการจะศึกษาเรื่องอะไรก็ตามที
เออ อืม
การแสวงหาความรู้คือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
เราจะแสวงหาความรู้ยังไงล่ะฟังกับอ่านเนี่ยสำคัญสุดเลย
อืม
นะฮะก็ฝากเอาไว้
ใช่ นี่ก็เป็นมุมมองนะคะของอาจารย์เอกนะคะอุ๊ยสนุกมากอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าใครนะอยากติดตามอาจารย์เอกนะ
ครับ
เราไปติดตามที่รายการวิชาภาษาไทยในระดับประถมศึกษานะคะแล้วก็อาจารย์เอกก็จะเล่าแบบนี้ค่ะสนุกมากนะคะรวมถึงมีการทบทวนแบบฝึกหัดด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ติดตามกันนะคะทาง FM 92 นะคะสถานีวิทยุศึกษาค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอขอบคุณอาจารย์เอกด้วยนะคะขอขอบคุณผู้ควบคุมรายการอาจารย์มณฑิกานต์สุขขวัญด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันสุกัญญาจันทรสมโภชน์ค่ะขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ